เวลามื้อเย็นนะ
ค่ะค่ะ
ง่วงว่ะ
พี่ไบร์ทเหมือนเป็นคนแก่ที่ป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างแล้วแบบเอออย่างเงี้ย
หนาวเนื้อห่มเนื้อ ถึง ถึงหาให้นะฮะ
มันฟินอยู่สองคน
หนาวเนื้อ
หนาวเนื้อห่มเนื้อ
ชิป ชิปหกอีกแล้ว
แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้โซ่
ลวนลามตลอด
ทำไมล่ะเนท
น่าเกลียดทำอะไรเนี่ย
มันเล่นไม่ได้ใช่ไหม
ลวนลามตลอด
ไม่ได้เล่นไม่ได้ มัน คนอื่นเห็นมันดูไม่ดี